สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Rise Sunbreak วิดีโอครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงทางฝั่ง monster กันบ้างนะครับเราจะมาดู monster ทั้งหมดกันที่ confirm แล้วว่าจะลงให้กับ Sunbreak นะครับตอนนี้มีทั้งหมด 20 ตัวครับผมนับเฉพาะ monster ตัวใหญ่เท่านั้นนะครับซึ่งจำนวน monster 20 ตัวเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับภาคอื่นที่เป็น expansion นะครับตอนภาค World มีทั้งหมดประมาณ 37 ตัวนะครับแต่ว่ามันมาเรื่อยๆนะมันไม่ได้มา 37 ตัวทั้งหมดตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าภาคนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะไปปรับเรื่อง Quality เพิ่มขึ้นนะครับก็คือดู monster แต่ละตัวเนี่ยคืออลังการมากนะครับเขาเลยอาจจะต้องลดจำนวนลงนะครับดูแล้ว mechanic ของ monster แต่ละตัวโดยเฉพาะพวกมังกรเนี่ยมันน่าจะทำยากใช้เวลานานขึ้นนะครับจำนวน monster เลยน้อยลงโอเคครับผมเรามาดูกันเลยนะครับว่า monster ทั้ง 20 ตัวมีอะไรกันบ้างนะครับ monster ตัวแรกก็คือ Malzeno นะครับ monster flagship ประจำภาค Sunbreak นะครับ monster ตัวนี้มาในธีมผีแวมไพร์นะครับกับ mechanic ใหม่ของเขา Blood Bite นะครับคล้ายๆกับการดูดเลือด ซึ่งในตัว Blood Bite เนี่ยถ้าเราโดนนะครับเวลาเราไปตีใส่ monster เราจะดูดเลือดกลับมานะครับแต่ว่าเลือดเราจะลดลงเรื่อยๆเหมือนกัน และตามมากับ monster ตัวที่2นะครับนั่นก็คือ Lunagaron ครับผมเป็น monster หมาป่ามาในธีม werewolf นะครับซึ่งหมาป่าตัวนี้เป็นหมาป่าธาตุน้ำแข็งนะครับมีแวมไพร์แล้วก็ต้องมี werewolf นะครับคู่กัน และ monster ตัวที่3นะครับนั่นก็คือ Garangolm นะครับตัวนี้มาในธีมแฟรงเกนสไตน์นะครับเป็นผีหุ่นยนต์แบบฝรั่งนะครับที่มันมีน็อตติดอยู่ที่หัว ซึ่งมันก็จะคล้ายๆ golem นะครับไอตัวนี้มือสองข้างธาตุจะไม่เหมือนกันนะครับข้างหนึ่งเป็นธาตุระเบิดอีกข้างหนึ่งเป็นธาตุน้ำนะครับเป็นโคลนประมาณนั้นก็น่าสนใจมากเลยก็จริงๆแล้วสำหรับภาคนี้ monster ที่เป็น monster ใหม่แบบใหม่เลยไม่เคยอยู่ในภาคอื่นนะครับจริงๆแล้วมีแค่ 3 ตัวนะครับ3ตัวนี้เลย Malzeno Lunagaron แล้วก็ Garangolm นะครับที่เหลือคือ subspecies แล้วก็ monster return ทั้งนั้นเลยนะครับมี monster ใหม่จริงๆแค่ 3 ตัวนะครับโอเคครับผมต่อมาเรามาดู subspecies กันบ้างนะครับ monster ตัวแรกก็คือ Aurora Somnacanth นะครับตัวนี้กลับมาเป็นผีนางเงือกธาตุน้ำแข็งนะครับจากธาตุน้ำกลายเป็นธาตุน้ำแข็งตัวที่ 2 ก็คือ Blood Orange Bishaten นะครับความสามารถที่เพิ่มเข้ามาน่าจะเปลี่ยนจากธาตุปกติกลายไปเป็นธาตุระเบิดนะครับ monster ตัวต่อมาก็คืออัลมูดรอนนะครับถูกปรับจากธาตุน้ำให้กลายเป็นธาตุแมกมานะครับก็เลยกลายเป็นชื่อแมกมาอัลมูดรอนนะครับ monster ตัวนี้มันทำให้ผมนึกถึงจูลาโทดัสกับวาลาซิออสนะครับมันคล้ายๆกันนะครับเป็นปลาอยู่ในน้ำแล้วก็อยู่ในแมกมานะครับและ monster ตัวที่ 3 ก็คือแร็กนาคาดาชินะครับแร็กนาคาดาชิมันไม่เชิงว่าเป็น subspecies นะครับอาจจะใช่แหละ subspecies แต่ว่ามันเปลี่ยนจากธาตุไฟไปเป็นธาตุระเบิดนะครับก็คือเพิ่มความสามารถในการระเบิดเข้ามานะครับและ monster ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ flagship ของภาค Rise นั่นเองนะครับแมกนามาโลตัวนี้ไม่ใช่ subspecies นะครับแต่น่าจะเป็น variant มากกว่าเพราะ variant เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนธาตุนะครับแค่ปรับความสามารถให้มันเก่งขึ้นอารมณ์เนกิกับรูนเนอร์เนกิกันเต้นะครับ monster ตัวนี้มีชื่อว่าสโคเนตแมกนามาโลครับผมต่อมาก็มาถึงฝั่งของ Return Monster นะครับ Return Monster ตัวแรกก็คือเจ้าปูทั้ง 2 ตัวนะครับไดเมียวฮามุทอกับโชกุนซีโนทอครับผม ก็กลับมาครบทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ปูม่วงกับปูแดง และ Return Monster ตัวที่ 2 ก็คือคู่ปรับเก่าของมิตสึซึเนะนะครับแอสทลอสนั่นเองนะครับจาก Monster Phase 4 อีกหนึ่ง monster ที่น่าสนใจมาก ๆ และผมชอบ monster ตัวนี้มาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือเซเรกิออสครับผมเป็น monster หนามนะครับที่เป็นธาตุปกตินะรู้สึกว่าเขาจะไม่มีธาตุมีความสามารถในการทำให้ติด Blight เลือดออกได้นะครับกลับมาจากภาค 4 และ monster ตัวต่อมาก็คือแอสพินัสนะครับ monster ตัวนี้เป็น monster return มาจากภาค Frontier นะครับ monster Frontier เนี่ยเขาไม่ค่อยเอากลับมาสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารอบนี้ภาค Sunbreak ก็เอา monster Frontier กลับมา 1 ตัวนะครับแอสพินัสและ monster return ตัวต่อมาก็คือฟิเรียสราจังนะครับเพื่อนรักเพื่อนแค้นของเรานะครับจากภาค World และ monster ตัวต่อมานะครับ monster ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง flagship เลยยังได้เลยนะครับตัวนี้ผมรู้สึกว่าเขาจะเด่นกว่า Malzeno เลยด้วยซ้ำนะครับเขาก็คือ Gore magala นั่นเองนะครับ Gore magala เป็น monster flagship ของภาค Monster Hunter 4 นะครับแล้วไม่ใช่ว่าเขากลับมาร่างเดียวนะครับเขากลับมาทั้ง 2 ร่างของเขาเลยนะครับร่างเด็กกับร่างโตนะครับอีกตัวหนึ่งของเขาก็คือ Shagaru Magala นะครับเป็นร่างลอกคราบของเขาแล้วนะกลายเป็นตัวสีขาวครับผมซึ่งอยู่ๆก็ปล่อย teaser ออกมานะครับก่อนที่จะเกมเปิด 2 วัน Capcom เนี่ย สุดยอดจริงๆครับผมและ monster set ต่อมาเนี่ยมันเป็น monster ที่ไม่ได้ลงมาตั้งแต่ตอนเปิดเกมนะครับเขาจะมาใน Free Title Update นะครับ monster ตัวแรกที่จะมาใน Free Title Update ที่ 1 เนี่ยก็คือลูเซนนาคาคูก้านะครับ monster ตัวนี้เป็น monster return จากภาค 3 Ultimate นะครับมาพร้อมกับ Arena Map ใหม่นะครับชื่อว่า Fallen Arena และ monster ตัวที่2นะครับที่จะมาพร้อมกับลูเซนนาคาคูก้าเนี่ยก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิดของเรานะครับอีกหนึ่งร่างของเขานั่นก็คือซีติงบาเซลกิสนั่นเองนะครับเพื่อนรักเพื่อนเก่าเหมือนกันนะครับจากภาค Monster Hunter World Iceborne ครับผม และ monster อีก 2 ตัวที่ confirm ว่าจะกลับมานะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ชัดเจนนะว่าเป็นตัวอะไร แต่ผมจะเดาแล้วกันนะครับว่ามันคือตัวอะไรจากเงาในรูปตรงนี้นะครับ monster ตัวแรกด้านบนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นมังกรแน่นอนนะครับตัวหนึ่งเพราะมันมีปีก ซึ่งผมคิดว่า monster ตัวนี้คือคูชาร่านะครับเขามีโมเดลคูชาร่าอยู่แล้วนะครับมันไม่ยากที่จะทำ monster เพิ่มอีกตัวหนึ่งที่เป็นร่าง variant นะครับผมคิดว่า monster ตัวนี้คือ Rusted Kushala Daora นะครับเป็นร่างสนิมของเขา ส่วน monster อีกหนึ่งตัวนะครับผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นมิตซูซึเนะครับผมดูจากตัวของเงาของเขานะน่าจะเป็นครีบของมัน ซึ่งน่าจะเป็นร่าง variant ของมิตซูซึเนะอีกหนึ่งตัวที่จะกลับมานะครับนั่นก็คือโซเซียมิตซูซึเนะนั่นเองนะครับแต่ 2 ตัวนี้ยังไม่ confirm นะครับจริงๆแล้วมันจะมี monster มาเพิ่มอีกแหละนอกจากนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวพอเป็น Free Title Update ที่1นะเขาก็จะสอดเข้ามานะครับสอดเข้ามาเหมือนกับตอนที่เราอัปเดตที่ 1 ของภาค Rise นะครับที่อยู่บาเซลกิสมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับไม่ได้อยู่ในอะไรเลยนะครับก็สอดเข้ามาสอดเข้ามาเรื่อยๆนะครับประมาณนั้นโอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับ20 monster confirm ลงให้กับภาค Sunbreak นะครับเพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันดูนะครับว่าคิดยังไงกันบ้างกับ monster ทุกตัว ส่วนตัวผมโอเคนะเพราะว่าที่สุดแล้วก็คือ Gore magala กับ Shagaru Magala กลับมาให้ผมตีแล้วผมพอแล้วแค่นี้ 2 ตัวพอนะครับโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Monster Hunter Rise Sunbreak วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ